โอเค เริ่มได้ ผมเชื่อว่าในปี สองพันสิบห้า คงไม่มีใครไม่รู้จักหุ่นหมี animatronic ที่มีชื่อว่าเฟรดดี้สุดแสนจะน่ารัก แต่คงจะน่ารักกว่านี้ถ้าไปโดดจ้ำใส่หน้าเรานะ ซึ่งในปีนั้นเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของ Five Nights at Freddy's ไม่ว่าจะเป็นคลิปแอนิเมชันล้อเลียนที่ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ด หรือไม่ก็คลิปพากย์นรก เรียกได้เลยว่าภายในยุคนั้น ใครทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ FNAF รับรองมีคนดูแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอก่อนพอก่อน เกริ่นนำแค่นี้พอละ เดี๋ยวถ้าทำยาวกว่านี้จะกลายเป็นคลิปซักประวัติเอา ก็ในหาภายในคลิปนี้จะเป็นการย้อนความหลังความทรงจำกับซีรีส์แฟรนไชส์ Five Nights at Freddy's นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมกันช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะ ในเมื่อคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราก็ไปเริ่มกันเลย Let's go ก็ต้องเท้าความไปก่อนว่าตอนป .สี่ ผมเป็นเด็กที่ช่างคิดช่างฝันโคตรๆเลย ทั้งฝันว่าอยากจะเป็นนัก cast เกมเอยหรือแม้กระทั่งอยู่ในห้องเรียน ก็ชอบจินตนาการตัวเอง ว่าตัวเองเป็นพระเอก เอ็ม วี ใน Minecraft อืมโคตรเท่ พอนึกย้อนกลับไปแล้วรู้สึก cringe ตัวเองจังเลยเนาะวัยเด็กเนี่ย แต่ก็เป็นวัยที่มีความสุขมากเลยนะตอนนั้น แล้วก็วันนั้นก็มาถึงครับ วันที่ Five Nights at Freddy's เปิดตัว กระแสก็ดังเปรี้ยงป้างในทันทีเลย พร้อมทั้งมีแฟนคลับสร้าง lore สร้างเนื้อเรื่องอะไรมากมายเป็นการสันนิษฐาน ซึ่งผลที่ตามมาก็คือเรียบร้อยครับ น้องกัดเบียวแตก จากเดิมที่ผมเบียวอยู่แล้วนะ เจอ Five Nights at Freddy's เข้าไปผมเบียวกว่าเดิมอีกอะเบียว beyond เลย ทั้งเบียวเป็น Purple Guy เบียวเป็นเฟดดี้ นั่งท่าเหมือน Golden Freddy ทำคอหยิกหยักหยิกหยักในห้องเรียน โอ้ยพระเจ้า การทำอะไรเนี่ย รวมถึงด้อม Five Nights at Freddy's ที่คึกคักมากในช่วงนั้น มโนเรื่องกันมันเลย ทฤษฎีร้อยแปดนี่ผุดขึ้นมาเพียบอะยิ่งมีภาคสองภาคสามมาต่ออีกผมก็เบียวขึ้นไปอีก โดยเฉพาะภาคสามนี่ตัวดีเลย เบียวเป็น Springtrap ตอนนั้น อือหือเพื่อนเพื่อนก็มาเบียวตามด้วยนะ โอ้โห มีความสุขมาก เอ้ยใช่ ผมเกือบลืมเพลงนี้เลย มีใครยังจำเพลง Five Nights at Freddy's ได้ไหมครับ เพลงของ The Living อะที่มีท่อนว่า It's been so long บอกเลยเพราะมาก ทั้งเพราะทั้งเบียวอะนะ ทุกวันนี้ผมก็มีแวะกลับไปฟังบ้างนะ ฟังแล้วแบบหวนคืนวันวานดี ส่วนยูทูบเบอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนาน Five Nights at Freddy's เมืองไทยในตอนนั้นก็คือพี่แบงค์กาโม โอ้โห ใครไม่บอกพี่แบงค์เป็นราชา Five Nights at Freddy's นี่คือเถียงขาดใจนะบอกไปก่อน จนกระทั่งเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ จากที่เคยตามเบียวตามอะไรนู่นนี่ก็ต้องลดลง ทั้งด้วยอายุเอยและเรื่องเรียนเอยต่างๆนานา แต่เวลามีโปรเจกต์ใหม่ๆของ Five Nights at Freddy's นี่ผมก็คอยตามอยู่ห่างๆนะ อย่างล่าสุดนี่ก็หนัง Five Nights at Freddy's มั้งที่ผมไปดูก็ อื้อหือ fan service เยอะมาก โดยเฉพาะท้ายเครดิตเนี่ย อื้อหือเอาเป็นว่าทุกคนต้องไปดูเองครับ ถ้าใครเป็นแฟนด้อม Five Nights at Freddy's อ่ะ บอกเลยตาตึงใจ ก็ผมขอตัดจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน เพราะว่าช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เลย มีงานที่วิไลอีกเยอะแยะ เอาเป็นว่าถ้าอยากให้ผมมาเล่าต่ออีกก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย see you next time.